สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักของ Channel ณชาประจมกทาโร่นะคะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยในแต่ละวันค่ำคืนนี้หรือวันนี้นะคะ เรามาเลือกอ่า pick a deck ลูกแก้วกันเช่นเคยนะ ในหัวข้อที่ว่าเขาอยากเจอเราไหม เขาคิดอย่างไรนะคะ เขาน่ะอยากเจอเราไหม ตอนนี้เขามีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรกับเรานะคะ สถานการณ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรกัน ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน นึกถึงหน้าของคนคนนั้นของคุณเข้าไว้นะคะ แล้วก็เลือกส่งพลังงานมาที่กองไพ่หรือกองลูกแก้วที่คุณชอบที่ถูกใจถูกชะตานะคะ กองที่หนึ่งคือสีชมพู กองที่สองคือสีฟ้า กองที่สามคือสีม่วงนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ให้การกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ขอการกดติดตามสำหรับพี่ๆที่มีคลื่นความถี่ตรงกันมีจิตสัมผัสตรงกันผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันกดติดตามกันและกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้เราก็ไปรับฟังคำทำนายกันเลยไปกันเลยนะจ๊ะ เริ่มจากกองที่หนึ่งก่อนเสมอ โอเค เราขอเช็คพลังงาน energy ของคุณ พลังงานของคุณ ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรแล้วตอนนี้นะคะ ภาวะจิตใจสถานการณ์ของคุณ ตัวคุณเป็นอย่างไรนะ อืม เหมือนคุณแบกความแบกความรับผิดชอบ เหมือน คุณกำลังเจอ ภาวะที่คนกำลังทิ้ง ทิ้งอ่ะ ทิ้งคุณไว้ให้แบบรับความรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่าง อ่า เหมือนคุณกำลัง แต่คุณก็ไม่ได้เหนื่อยนะ แต่คุณ ถึงคุณจะเหนื่อย แต่คุณก็ไม่ได้ท้อ อ่า เป็นอย่างนี้มากกว่านะคะ แล้วก็มีหลายๆคนที่ไม่เชื่อใจในตัวคุณ หรือติฉินนินทา หรือไม่ไว้ใจในตัวตนของคุณ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม คุณก็ยังพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเอง และก็สู้กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะเข้ามานะคะ อืม โอเค คุณมี คุณค่อนข้างที่จะมองเห็นคุณค่าในตัวเอง แม้ว่าใครจะไม่เชื่อมั่นในตัวเรา หรือใครจะมองเราเป็นคนอย่างไรก็ตาม เราจะพิสูจน์ให้เขาเห็นด้วยตัวตนของเราที่มีนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ อ่า คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงทางด้านจิตใจ แล้วก็มั่นคงทางด้านอารมณ์แล้วในเวลาขณะนี้ คุณไม่กลัวว่าสิ่งไหนจะเข้ามา คุณพร้อมที่จะเผชิญไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์การงานหรือภาระอะไรก็ตาม ถึงแม้ว่าบางครั้งชีวิตคุณอาจจะมีอุปสรรคบ้าง แต่ตัวคุณก็พร้อมที่จะสู้กับสิ่งสิ่งนั้นที่จะเข้ามานะ โอเค พลังงานของคุณก็เป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่เลยนะเนี่ย อืม อ่ะความมั่นคงก็มีอ่ะสิ่งที่คุณจะต่อสู้และดิ้นรนไม่ว่าอะไรก็ตามไม่จะเป็นความรักความสัมพันธ์การงาน หรือคุณที่คุณเผชิญอยู่ คุณจะมีความมั่นคงนะคะ จะมีความมั่นคงเกิดขึ้น อ่าและคุณก็จะปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระได้ ไม่ว่าสิ่งนั้น สุดท้ายแล้วใครจะมองไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ ไม่ว่าใครจะทิ้งอะไรให้คุณอยู่เบื้องหลังอ่าสุดท้ายแล้วคุณจะสามารถเอาชนะใจทุกๆคนได้ หรือจะสามารถพิสูจน์ให้ทุกๆคนเห็นได้ว่าคุณก็มีความเก่งอ่าคุณก็สามารถอ่าไปต่อในเส้นทางของชีวิตไม่ว่าความสัมคนอาจจะไปเป็นได้ทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของการงานและก็การเงิน ไม่ว่าคุณจะเจอภาวะเจอในเรื่องไหนมา คุณพร้อมที่จะเผชิญและพิสูจน์ให้ทุกๆคนเห็นได้นะคะว่าคุณน่ะมีความตั้งอกตั้งใจมีความแน่วแน่มากแค่ไหน และสุดท้ายแล้วสุดสุดท้ายแล้วคุณก็จะเป็นอิสระนะคะ หรือคุณก็จะสามารถทำให้ทุกคนได้เห็นถึงตัวตนของคุณนะคะ ว่าคุณน่ะมีดีมากพอ คุณสามารถทำสิ่งทำแต่สิ่งต่างๆ ได้ในเวลาขณะนี้นะคะ จิตใจคุณพร้อมจะสู้กับทุกๆ สิ่งทุก ๆ อย่างแล้วที่จะเข้ามา คุณไม่กลัวกับสิ่งไหนแล้วนะคะ โอเคล่ะ พลังงาน energy ของคุณดีมากนะคะ เป็นคนที่เข้มแข็งนะ อ่ะ เรามาขอดูพลังงาน energy ของคนของคุณที่คุณถามถึงนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ขอถามไปเลยนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณในเวลาขณะนี้ อืม King of Wands อืม ขอเปิดครบห้าไม้ก่อนนะคะ ไม่ขอเปิดครบห้าใบ เพราะเห็นใครกระทาก็พูดลงไปพูดห้าไม้ไปเลย โทษที สองเหรียญ The Hangman โอเค เหมือนตอนเนี้ย เขาก็พยเขากำลังอ่ะสับสนกับตัวตนของเขาอยู่นะคะ เหมือนความเหมือนเขากำลังสับสนกับสิ่งที่เขาเจอสับสนกับความรู้สึกที่เขามี ตอนนี้เขากำลังพยายามที่จะทบทวนเรื่องราว ความรักที่เขามีกับคุณอ่ะ เขาค่อนข้างที่จะทบทวนแล้วก็ความรักที่เขาเกิดขึ้นในในระหว่างที่เขามีกับคุณ หรือสิ่งที่เขาคิดกับคุณน่ะ ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้หัวใจมองที่มาที่ความรักหรือหรือความสัมพันธ์นะคะเขาเขาค่อนข้างที่จะใช้สติสัมปชัญญะหรือใช้ความชาญฉลาด ใช้ เหตุและผลใช้ปัญญาในการมองถึงความรักความสัมพันธ์อืมตอนนี้เหมือนเขากำลังสับสนในเส้นทาง สับสนในการในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ว่าเขาก็อยากจะให้มั่นใจและแน่ใจว่าสิ่งที่เขาจะเลือกหรือสิ่งที่เขาจะทำอะไรลงไปอ่ะต้องให้รู้ว่ามัน มันเขาจะไม่ผลีผลามทำอะไรลงไปอะค่ะ อืม แล้วเขาก็ยังจะติดต่อแล้วก็สื่อสารกับคุณอยู่นะคะ ก็จะมีการเริ่มต้นเริ่มเริ่มพูดคุย เริ่มเจรจา เริ่มเข้าหาคุณมากขึ้น แต่การเจรจาการเข้าหาการจะจะมามาอะไรกับคุณเนี่ยก็ต้องค่อนข้างที่จะต้องระวังตัวหน่อยนะคะไม่ไม่ไม่ตัวเขาเองจะค่อนข้างที่จะระวังคำพูดระวังความรู้สึกเขาจะเขาจะทำอะไรลงไปอ่ะ เขาค่อนข้างที่จะคิดอ่าคิดเยอะทบทวนแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังนิ่งมากนะคะที่เขามีกับคุณนะเขากำลังใช้ความเงียบเนี่ยในสยบความเคลื่อนไหวกับคุณเลยนะตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกหรือเขากำลังคิดกับคุณอยู่นะคะกำลังมองมองคุณอยู่นะ แล้วเขาอ่ะอยากจะเจอเราไหมคะเขาอยากจะเจอเราไหม อืมโอ้ไพ่ตกสองใบเลย ขอโทษทีค่ะ เขาอยากจะเจอเราไหมคะอืม ขอพลังงานให้กับผู้ที่เลือกกองไพ่สีกับแก้วสีชมพูเขาอยากเจอเราไหมเนาะ โอเค King of Cups The Sun The Judgment โอเค Of Fortune อืม โอเคค่ะ ถามว่าเขาอยากเจอไหม เขาอยากเจอนะ เขาก็อยากเจอคุณมากๆ แล้วก็คิดถึงคุณ พยายามที่จะ อ่ารอวันเวลา ให้มันวันเวลาหรือหลายสิ่งหลายอย่าง คือเหมือนเขามีพวกคุณก็ต้องมีเรื่องต้องเคลียร์กันนะคะ เหมือนวันเวลาถึงมาถึงจุดเปลี่ยนหรือจุดที่จะต้องอ่ามีการเจรจาพูดคุยกัน อาจจะต้องมีเคลียร์ความสัมพันธ์หรือเคลียร์ความรู้สึกกันที่พวกคุณอาจจะไม่เข้าอกเข้าใจกันในบางสิ่งบางอย่างนะ เนี่ยเขาอยากจะมาหาคุณ อยากจะมาเจอคุณ อยากจะมาเคลียร์ความเคลียร์ความสัมพันธ์ หรืออยากจะมาพูดคุย อ่าพบเจอคุณนะคะ อืมถามว่าเขาอยากเจอคุณไหม เขาอยากเจอนะ เพราะว่าเขามีเรื่องราวในใจบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากจะพูด อยากจะสื่อสารหรืออยากจะเคลียร์อ่าแล้วก็อยากจะแสดงความชัดเจนถึงความสัมพันธ์ที่มีอยู่ อยากจะ คือเหมือนเขาอยากจะมีเรื่องอยากจะพูดจะคุยกับคุณนะคะ ถามว่าเขาอยากเจอไหม เขาอยากเจอนะ โอเคเรามาดูซิว่าแล้วเขาคิดอย่างไรต่อ อืม โอเคค่ะ อืม เหมือนเขาเองอ่ะ เขายังนึกถึงวันเวลาดีๆที่เจอที่ไปด้วยกันที่ไป อยู่ด้วยกันที่เคยสังสรรค์เคยไปกินข้าวไปเคยไปใช้ชีวิตด้วยกันมีความสุขด้วยกันเพราะว่าเขายังลืมในตัวคุณไม่ลงนะเพราะคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีแล้วก็ ช่วยเหลือเกื้อกูลเขาการช่วยเหลือเนี่ยช่วยเหลือทั้งด้านจิตใจแล้วก็เรื่องเงินหรือเรื่องทางเศรษฐกิจด้วยนะอาจจะเป็นไปได้เนี่ยความช่วยเหลือเกื้อกูลกันตรงเนี้ยเนี่ยแล้วก็ความความสนุกความสุขที่เคยอยู่ร่วมกันเหมือนพูดจาก็เข้าอกเข้าใจกันในในช่วงเวลาระยะเวลาหนึ่ง มีความสุขในการที่ไปเที่ยวไปกินไปดื่มไปมีความสุขในการปาร์ตี้สังสรรค์น่ะเขายังคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นอยู่ถามว่าเขาอยากเจอคุณไหมเขาอยากเจอแน่นอนค่ะแต่ซันก็มาบอกอย่างนั้นนะว่าอยากเจอแต่ว่าเหมือนพวกคุณจะต้องได้เคลียร์เรื่องราวที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันนะ ในสิ่งที่พวกคุณมีเรื่องราวที่อ่า อ่าเหมือนไม่เข้าใจกันบางสิ่งบางอย่างพวกคุณจะต้องต้องได้เจอกันแล้วก็ต้องได้เคลียร์กันนะคะถามว่าเขาอยากเจอไหมเขาอยากเจอคุณแน่นอนโอเคละเป็นกำลังใจให้ในเมื่อเขาอยากเจอก็ รอวันเวลาที่จะได้พบเจอกันพวกคุณอาจจะได้ต้องได้คุยอะไรกันนะคะเพื่อจะปรับความเข้าใจเพื่อจะให้ความรักครั้งนี้ยังไปต่อได้นะในหน้าไพ่ก็จะต้องได้คุยแล้วก็ได้เริ่มต้นได้ได้เคลียร์ได้ความได้เคลียร์ความสัมพันธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ติดค้างในใจกันแล้วก็อาจจะได้เริ่มต้นทำให้พวกคุณมีความสุขกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะสิ่งไหนที่ไม่ดีสิ่งไหนที่ทำผิดต่อกันพวกคุณอาจจะได้เปิดอกคุยกันในเร็วๆนี้นะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆความสัมพันธ์ค่ะชอบกดไลค์กด Subscribe บอกเล่าเรื่องราวของคุณผ่านคอมเมนต์นะวันนี้ลาไปก่อนละสวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นผู้ที่เลือก ลูกแก้วสีฟ้านะคะ สีฟ้ามาเลยจ้าสีฟ้า สีฟ้านะคะแป๊บหนึ่งนะใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าแม่หมอเปิดสดเลยไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดนะคะคุณก็ต้องใจเย็นๆรอแม่หมอหน่อยนะบางทีแม่หมอก็รีบๆกับพวกคุณอ่าอืม อาจจะทำอะไรได้ไม่ถูกใจใครไปทั้งหมดเนาะแต่ว่าก็รอหน่อยนะจ๊ะอืมโอเคเอามาเริ่มกองสองกันเลยแล้วกันนะ ปรับพลังงาน energy ใหม่ก่อนปึ๊บปึ๊บอืม ขอการเปิดเผยให้กับผู้ที่มีจิตสัมผัสตรงกันขึ้นความถี่ตรงกันขอเช็คพลังงานของคุณค่ะว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรตัวตนของคุณเป็นอย่างไรตอนนี้ ว้าวคุณกำลังมีความรักนะคุณกำลังมีความรักมีความสุข เอ่อคุณกำลังรักแอบรักหลงรักคนคนนี้มากๆนะรุ่มหลงรักมากๆชื่นชอบอ่าแต่คุณก็มีความเป็นกังวลนะคะเป็นกังวลกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ อ่าคนที่คุณแอบรักอ๋อชอบอาจจะเป็นคนที่มีฐานะเป็นคนที่ดูดีนะคะเป็นคนที่มีความมั่นคง อ่ คุณก็เลยอาจจะ รู้สึกว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยกับความรักความสัมพันธ์นี้ โอ้โห พวกคุณรักเขามากๆเลยเนี่ย ความรักการันตีมา The Love The Devil The Lover อุ้ยคุณรู้สึกว่าถูกตาถูกใจถูกจริตคุณไปซะทุกอย่างอ่ะ คุณรู้สึกชื่นชอบ ชื่นชม เหมือนคุณเจอคนคนนี้ คุณรักคนคนนี้ คุณเหมือนคุณออกจากเขาไม่ได้เลยอ่ะ เหมือนคุณติดอยู่ในบ่วง ติดอยู่ในห้วงแห่งความรัก เหมือนเจอกัน เหมือนรู้สึกว่าผูกพันมานาน ยาวนาน ผูกพันทางจิตวิญญาณ รู้สึกว่า เข้าอกเข้าใจ มองตาก็รู้ใจ ทำอะไรก็ถูกใจคุณไปหมดอ่ะ คุณรู้สึกชอบคนคนนี้มากนะคะ ในพลังงาน energy ของคุณนะ แม่หมอเห็นอย่างนั้นเลิศจังเลย <laughs> เหมือนรักมากนะ บางครั้งรักมากเกินไปก็ความรักอาจจะทำร้ายเราได้นะคะ ฉะนั้นเราต้องรักอย่างมีสตินะ เพราะว่าในหน้าไพ่รู้สึกว่าคุณจะรู้สึกชื่นชอบเขามากๆเลยนะจ๊ะ อ่ะเรามาดูซิค่ะว่าคนที่คุณแอบรัก หรือคนที่คุณรัก หรือคนที่คุณคบอยู่ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณจ๊ะ อืม โอเค อืม เหมือนตัวเขาน่ะผ่านประสบการณ์เรื่องราวของชีวิตมาพอสมควร เหมือนเขาถูกปลดปล่อยออกมาจากห้วงพันธนาการ เหมือนเปิด เปิดตัวเองออกมาเจอภาวะใหม่ ความรักครั้งใหม่ สิ่งใหม่ๆ สิ่งไหนก็ตามที่เคยปิดบังซ่อนเร้นโกหกหลอกลวงหรือไม่จริงใจต่อกันน่ะ เขาเป็นคนที่แบบว่าเราเขาไม่ชอบคนโกหกนะ เขาไม่ชอบคนที่หลอกเขาอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขาเหมือนผ่านความเจ็บปวดเรื่องตรงนั้นมา ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขารักคุณนะ เขาพยายามที่จะสานความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันเป็นไปได้อย่างมั่น ให้มันได้ ให้มันไปต่อกันได้นะคะ เพราะว่าเหมือนเขาเองก็พยายามทำให้ความรักครั้งนี้ไปต่อกันได้นะจ๊ะ เพราะว่าเขารู้สึกกับคุณว่าเขารักคุณ เหมือนรู้สึกว่าอยู่ใกล้คุณ ทำ ทำให้ตัวเขาอะ มันเหมือนเขาเองก็รู้สึกกับคุณเหมือนกันนะว่า เมื่อเขาเจอคุณเหมือน เหมือน เหมือนทำอะไรอ่ะ มันเข้าใจกันไปหมด เหมือนได้รับการสนับสนุน ได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการ support อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทาง ทางด้านของทุกอย่าง ด้านจิตใจ ด้านเศรษฐกิจ หรืออะไรก็ตาม แบบว่าเหมือน เหมือนคุณเข้าใจ ในตัวตนของเขา แล้วแบบว่าเวลาอยู่ด้วยกันอ่ะ เหมือนพวกคุณอ่ะ รวมเป็นหนึ่งซึ่งกันและกัน พูดคุยอะไรกันก็ถูก ถูกจริต ถูกใจกันไปหมดเลย อะไรประมาณนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้ๆคุณแล้วเขารู้สึกมีความสุขมากๆนะคะ อืม เห็นไหม เขาก็หึง เขาก็หวงคุณด้วยนะ เนี่ย เขารู้สึกว่าเขาหึง เขาหวงคุณเหมือนกันนะ เขาก็รักคุณมากด้วยนะคะ เนี่ย สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะ ว้าว ดีใจกับกองสองจังเลย ฟินๆกันไปเลย เขารู้สึกหึงนะ หึงคุณมากๆ แล้วก็หวงคุณมากๆด้วยอ่ะ กลัวคุณน่ะมีความลับกับเขาด้วยนะ กลัวว่าคุณน่ะจะไม่รักเขาเพียงคนเดียว กลัวคุณไปรักคนอื่นอะไรประมาณเนี้ย กลัวว่าคุณจะไม่มีเขาเพียงคนเดียว เพราะเขาค่อนข้างที่จะรักแล้วก็หึงคุณมากๆด้วย ถามว่าเขาอยากเจอเราไหม เขาอยากเจอคุณไหมคะ โอ้โห หน้าไพ่มาขนาดนี้อยากเจอไหมเนาะแม่หมอก็อยากจะรู้เหมือนกันแหละ ตึง โอ้ มาแล้ว Queen of Pentacles อ่า Nine of Swords Six of Wands Nine of Swords ขอโทษทีค่ะ Six of Wands ว้าว Nine of Pentacles โอ้ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาอยากเจอคุณมากๆแบบว่าอยากจะอยู่ใกล้ อยากมีเวลาอยากมาหาตลอด เร่งวันเวลาที่นัดที่จะต้องได้เจอกันพูดคุยกัน อยากเข้ามาอยู่ใกล้ อยากสวมกอด แบบว่าคิดถึงรัก แล้วก็เขามีเขาเป็นคนที่มั่นคงต่อความรู้สึกนะ ในเมื่อเขารักหรือเขารู้สึกอะไรกับใครไปแล้วอ่ะเขาจะรู้สึกแบบนั้น เขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนใจ เขาเป็นคนที่ ทนงในสิ่งที่เขาเลือก หรือเขาเป็นคนที่มั่นใจในสิ่งที่เขาทำนะคะ ถามว่าเขาอยากเจอคุณไหม เขาอยากเจอคุณมากๆ นับวันเวลารอที่จะได้เจอคุณตลอดเลย เขาเป็นคนที่เจรจาเหมือนอยากจะเจอคุณด้วยซ้ำแหละตัวคุณก็อยากเจอตัวเขาก็อยากเจอ คุณรู้สึกยังไงเขาก็รู้สึกอย่างนั้นแหละค่ะ อืม ไม่ได้ต่างกันเลยนะ เพราะว่าเหมือนพวกคุณอ่ะผูกพันกันมาไพ่ The Lover ไพ่ The Devil ไพ่อ่า Love แบบหลงไหลเสน่ห์ได้ปลื้มหลงไหลในอ่า กันและกันรูปลักษณ์ของกันและกันหลงไหลในจิตวิญญาณหลงไหลในความรักที่มีต่อกัน คุณรักเขาแบบไหนเขาก็รักคุณแบบนั้นละค่ะเพราะว่าพวกคุณเป็นคู่ที่ เหมือนผูกพันทางจิตวิญญาณและเป็นคู่ที่เหมาะสมเป็นคู่ที่เหมือนพรหมลิขิตให้มาเจอกันนะคะเขาอยากเจอคุณมากๆอยากอยู่ใกล้ อยากถ้ามาเจอก็อยากอยู่กันหลายๆวันอยากอยู่ด้วยกันนานๆไปเลยอะไรประมาณนี้ถามว่าอยากเจอไหมอยากเจอแน่นอนอยากเจอมากด้วยค่ะแล้วก็อยากอยู่ใกล้อยากอยากอยู่กับคุณตลอดไปอะไรประมาณนั้นเลยนะโอเคค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกความรักความสัมพันธ์นะคะเก็บไปฟินๆฝันหวานกันได้เลยชอบกดไลค์กด Subscribe บอกเล่าเรื่องราวผ่านคอมเมนต์นะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า มาคลิปสั้นๆนะจ๊ะมาให้ฟินๆกัน <laughs> แล้วก็จากไป <laughs> โอเคละโอเคนะจ๊ะ อ่าผู้ที่เลือกกองไพ่อันสุดท้ายสีม่วงนะขอพลังงาน energy ของคุณเป็นอย่างไรแม่หมอขอดูหน่อยค่ะด้วยอำนาจไพ่ทาโร่และก็จักรวาลผู้ที่เลือกกองไพ่ลูกแก้วสีม่วงคุณเป็นอย่างไรคะตอนนี้พลังงานของคุณเป็นอย่างไรตัวคุณเป็นอย่างไรคะ คุณเป็นอย่างไรแล้วตอนนี้คะพลังงาน energy ของคุณ อ๋อคุณกำลังรอคอยใครสักคนรอคอยเขาแน่นั่นแหละ <laughs> คุณค่อนข้างที่จะคาดหวังแล้วก็รอเขามากๆนะอ่า อืมคุณหลงรักแล้วเขาก็ชื่นคุณรู้สึกชอบแล้วก็รักเขามากๆนะอืม อืม ทุกครั้งที่แม่หมอเลือกกองไพ่กองนี้จะเปิดมาคู่กันตลอดเลย <laughs> King of Pentacles เอ่อ King of Cup อ่ะเอ่อจะมาแบบนี้ประจำเลยอ่ะอืม อืมเหมือนพวกคุณน่ะมีเรื่องราวที่เคยจบความสัมพันธ์หรือมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันไหมคะระหว่างคุณกับเขาเนาะอืมเหมือนคุณก็รอคอยเขาให้เขาติดต่อมาหรือรอคอยให้เขาแบบว่ามาเจอคุณนะคะอืม คุณค่อนข้างที่จะผูกพันกันมาและคุณค่อนข้างที่จะรักเขามากๆคนอาจจะรักคนที่เป็นคนรักเก่าหรือคนที่เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือเป็นเป็นคนรักที่เหมือนรู้สึกผูกพันกันมาทางจิตวิญญาณนะคงเหมือนคุณอะผูกพันกับเขามากๆและคุณก็รักเขามากๆเหมือนคุณพยายามที่จะไปจากเขาพยายามที่จะจบความสัมพันธ์นี้หลายครั้งแต่คุณก็ทำไม่ได้แต่คุณก็ยังรักและรอเขาอยู่เสมอนะคะรอคนคนนี้นะในพลังงานของคุณมาดูพลังงานของเขาอะทีนี้แม่หมอขอถามเลยว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณเลยนะคะว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ อืมเขามองคุณเป็นคนที่เลอค่านะเป็นคนที่มีคุณค่าเป็นคนที่ดีเป็นคนที่เก่งนะ โอเคเหมือนเจอคุณน่ะทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างหลายๆอย่างทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นทำให้เขารู้สึกว่ามองเห็นอนาคตทำให้เขามีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนะคะแต่เขาก็คิดหนักตอนนี้เขากำลังนิ่งเขาก็เงียบเหมือนกันนะคะว่าอ่าเขาขอเขาก็พยายามที่จะทบทวนกับความรักความสัมพันธ์นะคะอืมเหมือนเขาก็ยังขังตัวเองอยู่กับเรื่องราวที่พวกคุณอาจจะไม่เข้าอกเข้าใจกันหรือมีเรื่องที่ทะเลาะกันหรือทำให้อ่าเคยเคย เคยแบบว่าเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์หรือมีการจบกันแบบฉับพลันน่ะเออเขาก็ยังคิดทบทวนในเรื่องราวพวกนี้อยู่นะคะยังไม่ได้ออกจากหัวเขาเหมือนพวกคุณก็เคยแบบว่าหยุดคุยกันไปสักพักหนึ่งต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างเงียบนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าอืมแต่ตัวเขาก็ยังรักแล้วก็ยังคิดถึงคุณอยู่เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกมีคุณค่าแล้วก็อยากจะก้าวเดินไปในเส้นทางของชีวิตมีกำลังใจในการใช้ชีวิตแต่ว่าด้วยเหมือนพวกคุณน่ะมีเรื่องราวที่ ไม่เข้าอกเข้าใจกันน่ะทำให้ ตัวเขาเองก็คิดมากแล้วก็เครียดเช่นเดียวกันนะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดนะอืม เหมือนเขาเองก็เหมือนความรักครั้งนี้เขาก็ต้องไม่ใช่แค่ใช้เรื่องของหัวใจแล้วแหละเขาก็ต้องใช้เรื่องว่าเหมือนเขาทบทวนว่าระหว่างคุณกับเขาจะเป็นไปกันได้ไหมจะเป็นไปอย่างไรต่อเขาค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็เครียดแล้วก็คิดมากเหมือนกันนะคะกับตัวคุณนะตอนนี้นะคะทีนี้มาดูซิว่าเขาอยากเจอคุณไหมคะณตอนนี้อืม โอเค Emperor แล้วก็ Nine of Cups เก้าถ้วย อืม โอ้ มาอย่างนี้เลย Ten of Pentacles โอ้โห อ่ะ แม่หมอ confirm ให้เลยว่า เขาอยากเจอคุณมากๆ และเขายังลืมคุณไม่ลง เขายังคาดหวังว่าอยากจะมีความสุขร่วมกับคุณ อยากจะใช้ชีวิตครอบครัว อยากจะให้คุณเป็นแฟน แล้วก็อยากจะให้คุณเป็นภรรยา อยากให้คุณเป็นสามี ไม่ว่าจะเป็นหญิงชายมาดูก็แปลเอานะเเขาความหวังสูงสุดที่อยากจะอยู่กับคุณนั่นก็คือเขามีความคาดหวังในตัวคุณมากๆ เขาอยากเจอ เขาอยากอยู่ใกล้ เขาอยาก เขาอยากมีความสุขในชีวิตครอบครัวแล้วเหมือนกันนะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังไปถึงอนาคตข้างหน้า ความรักที่มีสิ่งที่สูงสุดของในในเส้นทางเดินของความรักน่ะ เขาก็คาดหวังสิ่งนั้นแหละว่าอยากให้คุณเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเขาตลอดไป เขารู้สึกอยากมีชีวิตครอบครัวอยู่กับคุณแล้วก็รักคุณมากๆ เหมือนคุณเหมือนรอคอยคุณมานานน่ะ เฝ้ารอคอยคุณแล้วก็รักคุณนะ แต่เรื่องราวของพวกคุณน่ะ สิ่งที่อันไหนที่ไม่เข้าอกเข้าใจต้องเคลียร์กันนะคะ เหมือนต้องพูดต้องคุยต้องเคลียร์กัน บางคนก็ต่างคนก็ต่างนิ่ง ต่างไม่เจรจาต่างไม่พูด อ่า มันก็อาจจะเป็นที่อีโก้หรือบางคนก็ยังไม่อยากจะพูดอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ไพ่ก็แนะนำว่าถ้าคุณได้เจอกันครั้งเนี้ย อ่า ก็ขอให้พูดหรือเคลียร์ความในใจที่มี ถ้าสิ่งไหนที่ไม่เข้าอกเข้าใจกัน หรือสิ่งไหนที่มันผ่านไปแล้วมันยังค้างคาใจอยู่ ก็ให้พูดออกมาแล้วก็เคลียร์กันซะ เพราะว่าในหน้าไพ่ที่แม่หมอเห็นน่ะ พวกคุณจะมีความสุขแล้วก็ไปต่อกับความรักความสัมพันธ์นี้ได้ เพราะตัวเขาเองน่ะยังไม่เคยลืมคุณและยังรักและก็ยังรอคุณอยู่นะคะ และก็อยากจะเจอคุณมากๆ อยากจะไปหาคุณ อยากจะไปปรับความเข้าใจ อยากจะสานต่อความสัมพันธ์นี้ให้ไปต่อ เพราะว่ามันคือไพ่อะขึ้น Nine of Cups Ten of Cups The Sun Eight of Cups คือ อ่าแปดถ้วยเก้าถ้วยสิบถ้วยมาบอกกับ The Sun อีก แล้วเข้ามา มาถึงเนี่ยเหมือนเขาแบบว่าอยากให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น อยากให้อยากให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือปาฏิหาริย์อะเกิดขึ้นกับชีวิตความรักความสัมพันธ์ของเขาอะคือคือเขาคิดอย่างนี้เลยนะ เหมือนเขาคือเขาอยากเจอคุณมากๆ แล้วเขาก็อยากจะอยู่กับคุณอะแล้วอยากจะมีชีวิตครอบครัวแล้วก็เริ่มต้นเริ่มต้นครอบครัวไปด้วยกันแล้วอะอยากมีความสุขสมหวัง อยากให้คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาอ่ะเขาเองก็ขาดคุณไม่ได้นะ เขารักคุณมากๆเลย แล้วก็อยากเจอคุณมากๆด้วยในเวลาขณะนี้ ก็ขอให้ดึงพลังงาน energy ก็ขอให้มันเป็นไปอย่างที่แม่หมอทำนายเป็นกำลังใจให้นะคะ เอาเป็นว่าเก็บไปฟินๆเขายังรักคุณอยู่และอยากเจอคุณมากๆ และยังอยากอยู่กับคุณตลอดไปค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆความสัมพันธ์ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า